โอ้ รถฝรั่งมาแล้วครับ หน้ากากดำ 195 ครับ โคมัตสุครับ PC 200 รุ่น 7 นะครับ ทำการตักให้นะครับ ถูกโฉลกกับโคมัตสุแฮงนะครับ โอ้ 220 นี่นะ เทอร์โบไหม สิอายดินี่ มันสิอายดินี่ เอา รอชมความแรงครับของฝรั่งโคกก็แล้วกันนะ โอ้ แต่กี้อยู่ในโคกนี่เนาะ ไปถอยลูกรังไหม เอ้ย แต่ผู้ไปถ่ายคลิปกับหัวแดงปานฝรั่งหมดแล้ว ว่าน่ะ โอ้ ว่าน่ะ เอา ออกได้แล้วครับ ดูคุณปู่กันต่อครับ คุณปู่ก็ 195 คุณปู่เข้าโกเบโก้นะครับ รุ่น 8 ซุปเปอร์ครับ โอ้ ก็เรียกว่าเป็นรุ่นที่ 2 นะครับ หลังจากที่เป็น SK 200 ครับ รุ่นสุดท้ายก็จะเป็นซุปเปอร์ XM ครับ รอชมคุณปู่ครับเนี่ย กับทีมงาน หจก.สมยนต์ครับ จัดให้นะครับ ก็พาพี่น้องครับมารับชม ผมไม่ได้มาประมาณ 3-4 วันครับ คลิปเก่าก็ยังลงไม่หมดเลยครับ โอ้ บางคลิปก็ยาวครับ ก็เลยใช้เวลาลงค่อนข้างนานครับ สู้คลิปสั้นๆ ไม่ได้ครับ คลิป 5 นาทีนี่ลงแป๊บเดียวครับ แต่ว่าพอ 10 นาทีปุ๊บ โอ้ ใช้เวลาลงนานกว่าเดิมประมาณ 4 เท่า 5 เท่าเลยครับ อาจจะอยู่ที่ความแรงของเน็ตด้วยนะครับ เอา มาดูคุณปู่ครับ โอ้ หัวน่ะ โอ้ คุณปู่ โอ้ คุณปู่ไปแล้ว หัวน่ะ โอ้ 220 อายคุณปู่วะเนี่ย